สวัสดีครับกับผมนายวิทมนต์ช่างเรือนกุลนะครับ เป็นครัวเรือนต้นแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 1 ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เดิมปกติเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ เกษตรกรที่นี่หรือว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะปลูก ข้าวเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าทุกๆ ปีเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมเนาะทำให้ปลูกอย่างอื่นไม่ได้ ก็เลยเกิดความสนใจอยากที่จะปรับเปลี่ยนแปลงพื้นที่ แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับตัวเองครับเนื่องจากว่ากรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีโครงการ การปรับพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ก็เลยเกิดความสนใจ ก็ได้งบประมาณมาปรับพื้นที่ ส่วนแปลงของกระผมเองเนี่ยทำโมเดลพื้นที่ 3 ไร่ ก็จะมีการแบ่งพื้นที่ เป็น 30 30 30 แล้วก็ 10 ส่วน 30 แรกเนี่ยก็มีการขุด บ่อเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ 30% นะครับ แล้วก็อีก 30 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะครับอันนี้ แล้วก็อีก 30% เนี่ยก็จะเป็นนาข้าวที่ปลูกเอาไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ ส่วน 10% เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัย แล้วก็มีเลี้ยงสัตว์บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยอยากที่จะนำเกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานเนี่ยมาใช้นะครับ โชคร้ายที่ปีแรกเนี่ยเราประสบปัญหา น้ำท่วมในปี 2565 นะครับทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเสียหายทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยต้องมาปรับใหม่เพราะว่าต้นไม้เนี่ยตาย ทีนี้เราก็ต้องมา ศึกษาว่ามีต้นไม้อะไรบ้างที่เขา ทนน้ำท่วมขังได้ ครับหลังจากที่เราปรับหลังน้ำท่วมใหญ่เนี่ยเราก็เริ่มมีผลผลิตนะครับอันตัวแรกเลยผลผลิตที่เราได้จากการปรับพื้นที่ก็คือกล้วยน้ำว้า ตอนที่ปลูกเนี่ยเราใช้กล้วยน้ำว้าเป็นไม้พี่เลี้ยง ตอนนี้ก็เริ่มมีผลผลิต เราก็ตัดกล้วยเนี่ย ไปขาย ส่วนที่มันขายไม่ทันหรือว่ากล้วยที่เป็นหวีเล็กไม่ได้ขนาดเนี่ยเราก็ไปแปรรูปเป็นขนมกล้วย ส่วนของการทำนาเนี่ยปลูกแบบโดยไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ แล้วเราก็ มีเรื่องของรณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่เผาตอซังและฟางข้าวทำให้ ข้าวของผมเนี่ยมีเอกลักษณ์ มีความหอม ความนุ่ม ความหนึบเป็นพิเศษ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี บนหัวคะนาทองคำเนี่ยผมก็จะมี ไม้ป่าที่มีผลเช่น ลูกหว้าไข่เน่ามะขามเทศ สำหรับกระบวนการขับเคลื่อนเนี่ยเราก็ใช้หลัก 5P ในการขับเคลื่อนนะครับ ในเรื่องของตัวพื้นที่เนี่ยเราก็มีการปรับพื้นที่ หลังจากที่เราปรับรอบแรกแล้วมีเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเราก็มีการปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต้นไม้ ให้เหมาะสมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้อันนี้นะครับด้วยแล้วก็เรื่องของการพัฒนา product จากการปลูกข้าว ทำแป้งก็มาเป็นข้าวอินทรีย์ปลอดสารให้คนรักสุขภาพทานนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวการส่งเสริมการตลาด ตรงนี้เพื่อขยายช่องทางการจัดจำหน่าย คือพอได้ดาวโอท็อปเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปออกงานโอท็อป แล้วก็งานประชุมส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน งานตลาดนัดที่ศาลากลางตอนนี้เรากำลังต่อยอดข้าวเนี่ย เพื่อที่จะทำโรงแพ็คข้าวเพื่อที่จะขออย.ในช่วงประมาณปลายปลายปีถึงต้นปีเนี่ย ข้าวของเราเนี่ยก็จะได้เข้าไปขายในซุปเปอร์มาร์เก็ต กูเม่มาร์เก็ตทุกสาขาทั่วประเทศแล้วก็มีฟู้ดแลนด์ เราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านศูนย์เรียนรู้ การเอามื้อสามัคคี รวมถึง product ของเราที่ไปจัดจำหน่ายออกงาน หรือตามช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราก็จะบอก ประชาสัมพันธ์ส่วนที่มาของเราว่ามาจากแปลงโคกหนองนา ไม่ว่าจะเป็น Facebook มีเพจในการขายมี Line Official นะครับ แล้วก็มี TikTok มี Shopee Lazada แล้วก็มี IG นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะแนะนำสินค้าของเราในผมเนี่ยก็ได้นำ BCG Economy Model เข้ามาปรับใช้นะครับ คือเปลี่ยนจากการทำมากได้น้อย มาเป็นทำน้อยได้มากฟางตัวนี้ก็คือได้มาจากการที่เราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็เอารถมาอัด แล้วก็ทำเป็นก้อนมาเก็บเป็นอาหารให้กับ น้องวัวน้องควายที่เรา เอามาเลี้ยง เพื่อที่จะเอามูลเขาเนี่ยไปเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ไปไถ่ชีวิตมา จากวชิรธรรมสาธิต อันนี้ก็จะเป็นโครงการของเสด็จพ่อร.9ของเรานะครับ เนี่ยฮะก็มาอยู่กับเราได้ปีหนึ่งแล้ว ไก่ดำพันธุ์มองโกเลียเนาะที่นำกมเกษตรมหาลัยเกษตรนำเข้ามาพัฒนา ความพิเศษของไข่เขาก็คือถ้าเทียบกับไข่ไก่เบอร์เดียวกันเนี่ยไข่แดงเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนถึงสูงถึง 44% ที่สำคัญทานสดได้เลย ไม่คาว บางวันเก็บ เผื่อโดนแตกก็ เราก็กินเลย
อืม
สำหรับปัจจัยของความสำเร็จเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางกรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาช่วยปรับพื้นที่ ทำให้เรามีศักยภาพนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ในส่วนของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ครอบครัวของผมเองที่ทุกๆคนเนี่ยก็มาช่วยกัน ให้กำลังใจนะครับ ทำจากสิ่งที่เล็ก แล้วจนประสบความสำเร็จแล้วถึงจะขยาย อันเนี้ยผมก็น้อมนำตัวนี้มาใช้ สำหรับอนาคตแล้วผมเองก็มีแผนที่จะใช้พื้นที่ในส่วนตรงบ้านเนี่ยจะเปิดเป็นคาเฟ่แล้วก็จะมีโฮมสเตย์ต้องการที่จะให้คนที่เข้ามาพักเนี่ยมาดีท็อกซ์ร่างกายก็คือมาทานอาหารฟรีเลยนะฮะเป็นอาหารปลอดภัย เป็นข้าวที่เราปลูกเอง เป็นไก่ที่เราเลี้ยง แล้วก็มีพวกผักต่างๆ เก็บมาปรุง ได้เลยครับ